ตอนนี้เราก็ เริ่มเดิน ไต่ระดับความสูงแล้ว เราต้องเดิน ไต่โลกกวน ไปเรื่อยๆ กวนก็คือเนินนะครับเป็นเนิน มันผมเหยียบกวน ทีนี้ เวลาเราเดินกวนนะเราเดินไต่กวนเนี่ย เราไม่แคบ เราเดินเรื่อยๆ เทคนิคการเดินคือ เราเดินแบบซิกแซก เดินแบบ เออเป็นรูปตัวเอส ยักไปยักมายักไปยักมาใจที่ขวาที่ มันเป็นการพดแรง เป็นการลดแรงกด ให้กับกล้ามเนื้อเวลาเดิน แต่ครับ เวลาเดินขึ้นขวดนะ ต้องจ้อยกาว ให้ที่ที่สั้นๆ เพราะถ้า อย่างก้าวยาวๆเนี่ย ทำให้กล้ามเนื้อนี่ตะมันนัก เพื่อเพื่อกล้ามเนื้อฉีกได้ แต่อาจจะหมดแรง <laughs> นี่ไต่ขวดมา ประมาณสองสามนาทีเนี่ยเหลือมอบเลย ที่วันนี้ไม่มีสัมภาระ ไม่มี กล้องใจลังมาแต่ใด มีแต่อุปกรณ์ ตกปลา เสื้อผ้าหนึ่งชุดแล้วก็ของกิน แต่อุปกรณ์ ช่วยกันนิดๆหน่อยๆน้ำหนักอยู่แต่ประมาณสักสองสามกิโลนี่ นี่เราก็ คงไม่นอนกลางคืนนะนะเมื่อผมไม่ได้เตรียมเครื่องนอนมา ไม่ได้เตรียมระเบียงเผื่อข้ามคืน ต้องกล่าวนะรวยทักเดียว เส้นทางเราเดินเนี่ยเราจะเดินเลียบ เลียบน้ำเลียบคลองไป ฉะนั้นเดินป่า แต่บ้านผมเนี่ย <coughs> ไม่ต้องกลัวอดน้ำ นะครับไม่เหมือนเดินป่าแต่อีสาน แต่บางทีก็ ไม้น้ำเหมือนกันนะช่วงที่ต้องต้องเพื่อเอาน้ำ ใส่ขวดมาใส่กระติกไม้ดิด แต่ นี่ก็ดอกไม้อยู่ข้างทาง ดอกยานเฉียกนะดูดอกอะไรได้ แต่ก็ช่วยดีครับ เดี๋ยวเสียงดังๆตรงนู้น เห็นก้าวก้าวไกลๆนู้น ครับ ตรงนี้คือน้ำตก เรา คนเดี๋ยวนี้ก็อยากน้ำตกนั่นใช่ ช่วยมากับแต่ว่า เดินไกลมากไม่ถึง เป็นน้ำตกไม่ทุ่งแต่ช่วยครับ แต่ว่าระยะตั้ง ที่เดินขึ้นมาเนี่ยจะต้องใช้เวลาถ้าคนเดินประจำก็ ตัวที่ตักจ้องถึงด้ามเจียวบงจ้องเจียวบงครึ่งถึงด้ามเจียวบง แต่ถ้าคนที่ไม่เคยเดินเนี่ยจะต้องใช้เวลา ตักจ้ามถึงเจ๊เจียวบง ในการเดินมาถึงนี้นะ ไม่แน่เดี๋ยวขึ้นแรง ก็อยาก จะมารวมทริปเดินป่าพ้องกันมารวยเนี่ย เดี๋ยว อาจจะลองเล่รักหลบจ้องหลบนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีตอนถึงเวลา พอแรกกับนายรวยเลยนายรวยว่าได้ไม่ปื้อเลย แต่ว่ากาก็ กานำตั้งกานำเร่ให้นายรวยมั่งไงนะ ให้นายรวยว่า <laughs> แต่ว่า ไอ้เครื่องอย่างจีบอุปกรณ์อย่างจีบ อันนี้ต้องเตรียมกันใหม่เอง นะ แต่ว่าถ้า ถ้าว่าตามต้องการนี้ ที่เดินเที่ยวเป็นคุบตัว มันก็มีคุบตัวอยู่ในโซนปัตตาลุงนะ อันนี้แนะนำเลือกได้เป็น เป็นทีมอีโก้ทัวร์กล้อง กล้องเลี่ยมก็ เขาก็ทำธุรกิจการท่องเที่ยวโดยการเดินป่าอยู่ ไอเดินผ่านพบน้องคนไหนรวยเนี่ย เราเดิน เพื่อความสนุกสนาน เดินเพื่อความเพลิดเพลิน เราไม่ได้เดิน อะไรมากมายเราเดิน เดินเที่ยวไปใจกันนี่ เออ มัดไปช่องหลูกวนเลยเดินแรงแรงมา ได้ช่องหลูกวนเล็กๆเลย ต้องกล่าวนะรวยเดี๋ยว เช่นว่าความจืน ความจืนมากกันไปนี่ ก้นตก ไม่ปอบรอยหมูเตือนนะรอยได้วันนี้ เรื่องรอยเขาไป พอเวลาปกติเวลาพงกับนายรวยเดินมาเนี่ย เออเราจะพบรอยหมูรอยอะไรเราพบเรื่อยๆ บางทีโบจัดมันรู้กันเนี่ยว่าถ้าพบพงกันนายรวยเนี่ย ไม่ผือ <laughs> พอเรามาเราตื้อมาแต่กันเบ็ดก็กับเบ็ดเน็บนี่ ให้เงินเราไม่ใจป้า แต่ถ้าเจอ <coughs> โม่พลาดอื่นนะ ไอ้นี่ครับ ไม่รับผิดชอบชีวิตไอ้กับหมู <laughs> หมูหมูป่ากับหมูเทือนหมูเทือน อันนี้ต้นใจ หลักใจ มาใหญ่มากับ ฮะ ไปได้ลูกไปเลย ลูกแต ลูกแตปลาลูกแตขวด มันเลื่อนเลยดูดิหยอกนาก้นนี่ลูกแตมันจะทุก พอทุกตึงมันเลื่อน พอเลื่อนมันจะ อย่างโบจัด มากินลูกแต เป็นหมูเตือนเป็นเม่น เป็นเม่นเป็นอีเกะอะไรเนี่ยมากิน แต่เล็กนาด้วยก็ดักกันเลยเกะ นายโยไม่เลยเห็นดูมันต้องว่า แต่กันนกแก ดักอ้าเบียร์ชกให้ลูกเรียน ดักใจตกเบ็ดดักยีเกะใกล้ ฟังนี่ไม่เลย เลือดแต่ตกเบ็ดแล้ว ขึ้นกวนเลยล่ะ ไปได้ ปะ ไม่ไม่ เกต้าบอกผมพลัดไม่ มันเดินเดินกามกอดิน ตึงตรงกงเม้งกองใจกำลังกล้าดีตัวขึ้นมาอีก ปวดดังโอ้ยเกว่าผมพลัด <laughs> นี่ต้นไม้ต้นนี้ยัย ต้นไก่เกี้ยว โอ้ยัย ไปได้ไปได้ นี่ตรงนี้ ไม้เพิ่งลมมาแล้วนะ เตาทึบลม ไงช่วงหน้าคนเนี่ย โม่ไม้แต่มันหมดหน้าอยู่ ไม้แต่มันตายตาย มันก็เลื่อน เออ เดี๋ยว พิจารณาเส้นทางก่อน